สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเราก็มีข่าวสารของแน็กชาลีและจีกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็เรียกได้ว่าจากกระแสข่าวของแน็กชาลีและจีกามิน ติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวเกาหลี ล่าสุดไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้เห็นนักข่าวอย่างคุณพุทธอภิวรรณนักข่าวช่องแปดถึงกับต้องมาอ่านข่าวนี้ด้วยเช่นกันนะคะ โดยมีบางช่วงคุณพุทธบอกว่าเมื่อก่อนเราอาจจะเห็นแน็กชาลีไลฟ์คนเดียว แต่หลังๆมาไลฟ์กับกามินถึงตีสองตีสามจนอยู่ๆรู้สึกว่าดราม่ามันแรงขึ้นเรื่อยๆ จนล่าสุดคงไม่ได้เกริ่นแล้วนะ เรื่องกามิน ประเด็นคือกามินกลับเกาหลีไปแล้ว แต่เรื่องกามินยังไม่จบ แต่วันนี้คนหลายคนที่ผมรู้จัก ที่ผมไม่คิดว่าจะพูดเรื่องนี้ เขาพูดเรื่องนี้ ขนาดว่าเอาล่าสุด มีคนสงสัยว่าด้วยความเคารพนะครับ หลอกแน็กชาลีหรือเปล่า จริงๆอ่ะมีแฟนอยู่ที่เกาหลีหรือเปล่า แล้วมาครั้งนี้คนก็วิจารณ์หนูว่าด้วยความเคารพนะ หนูหิวเงิน แล้วหนูก็โกยเงินคนไทยไปเต็มที่ แล้วที่สำคัญ หนูจ่ายภาษีถูกหรือเปล่า ขณะเดียวกัน เอาช็อตนี้ก่อน ช็อตที่แน็กชาลีโชว์เงิน ห้าแสน ของกามินเขาเนี่ย แน็กบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาไปแจก เบื้องต้น แน็กบอกว่าค่าคอมมิชชั่นที่ได้รับ ห้าแสน เป็นเงินสดจะเลือกคนที่ได้รับ พร้อมกับเปิดช่วงที่แน็กชาลีพูดถึงเงินจำนวนนี้ คุณพุทธก็ยังบอกอีกว่าได้ฟังแน็กชาลีพูดแล้วอึ้งเลย คุณได้ค่าตัวครั้งละสี่แสนใช่ไหม นี่แค่จิบจิบ แล้วการที่จะมาขอแบ่งเปอร์เซ็นต์ค่าไลฟ์อีก มันไม่ได้ มันไม่ได้ เพราะจ้างงานก็จ่าย แล้วบริษัทของแน็กเองเขาก็ต้องรับผิดชอบ ถึงขนาดที่มีคนบอกว่าน่าจะหมดตัว เพราะว่าอาจจะมีการฟ้องร้องตามมา คุณพุทธมีแอบแซวตัวเองด้วยว่า นี่ถ้าฉันหล่ออย่างเขานี่นะ ฉันจะไลฟ์สัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะไม่นอนเลย ที่เขากำลังกังวลกัน แต่เราไม่รู้ว่าแน็กพูดหรือเปล่า ก็คือ หรือมันมีสัญญาค้างอยู่ กามินกลับไปแล้ว แล้วแน็กต้องมานั่งรับผิดชอบ เอาจริงๆ คนไทยเขารู้สึกสงสารแน็กนะ แล้วกามินเนี่ยไลฟ์สดร้องไห้ เหมือนประมาณว่าดังได้ด้วยตัวของตัวเอง แล้วบางคนบอกว่าร้องไห้หรือแสดง แล้วร้องไห้สักพักหนึ่ง หันไปหัวเราะ แล้วมันมีอีกประเด็นหนึ่งที่คนโมโหกันมากๆ มันมีภาพที่เธอกลับไปแล้ว เธอไปเต้นลิงโลด แล้วคนก็เลย unfollow แล้วดูแน็กของเราสิ นั่งน้ำตาคลอเบ้า แล้วยังมีคนบันเทิงออกมาบอกว่ากามินไลฟ์สดได้ครั้งละล้าน คนยิง universe กันตูมๆ ขนาดคุณสนธิ ปกติพูดเรื่องการเมืองต้องมาพูดเรื่องนี้ ไปติดตามเต็มๆในสนธิทอล์กวันศุกร์นี้ เราก็อยากรู้คุณสนธิจะพูดเรื่องอะไร และมีการพูดถึงคุณณวัฒน์อิสระไกรศีล บอกว่ากามินค่าตัวแพงกว่าอิงฟ้าอีก เท่ากับจ้างดาราดังๆสามคน ค่าตัวขึ้นเวทีมิสแกรนด์ จ่ายหนึ่งล้านบาทมาแป๊บเดียว ถ้าสมมุติจะมาเล่นดราม่าแล้วกลับมาคืนดีเพื่อขายงาน คุณณวัฒน์บอกว่าไม่เอาด้วย และมีการคุยกันกับคุณณวัฒน์บางช่วงบอกว่าคนไทยน่ารักเขาโอบอุ้ม เพราะเขาเห็นว่ากามินน่ารัก แต่กลับพูดเหมือนว่าดังได้ด้วยตัวเอง เหมือนทำลายความรู้สึก เอฟ ซี ในฐานะคนเคยร่วมงานจะพูดอะไรควรนึกถึงคนไทยที่โอบอุ้ม และสำหรับแน็กชาลีก็อยากให้เรียนรู้คนเยอะๆ การทำงานไม่ต้องห่วงแต่สิ่งที่พลาดคือ รักชนิดจนยอมได้ทุกอย่าง หลงมาก และสุดท้ายนี่คือ สเปค ยอมเสียให้เขาหมด ต้องจำไว้เป็นบทเรียน แล้วหันมามองคนให้กว้างที่อยู่รอบข้าง และต่อมาคุณเปิ้ลนาคอน เจ้าของแบรนด์น้ำปลาร้าส้มปล่อย ก็เป็นอีกแบรนด์ที่เคยจ้างกามินและชาลี ก็จ่ายไปหนึ่งล้านบาท จ้างไปสองครั้ง ก็บอกว่าก็ยอดขายถล่ม คุ้มค่า เพราะยอดขายเข้ามาอย่างถล่มทลาย สามารถที่จะดึงคนซื้อเข้ามาได้จริงๆ ก็ยอมจ่าย แต่ขณะเดียวกันความสัมพันธ์ของแน็กชาลีกับกามิน กับคนต่างประเทศ คำว่ารักมันอาจจะไม่เท่ากัน อย่างการกอดหอมต่างชาติถือเป็นเรื่องปกติ แต่คนไทยอาจจะคิดไปไกลแล้ว พอรู้ว่าออกมาพูดกันคนละทาง คุณเปิ้ลนาคอนบอกว่ามันเป็นการเรียนรู้ และภาษาก็น่าจะเป็นอีกเรื่องที่จะทำให้คนทั้งสองไม่เข้าใจ ถ้าเปรียบอยากให้ทุกคนมองกามินเหมือนเงือก ข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาอาหาร มาเจอพื้นที่ เมื่อวันหนึ่งเขาหมดสนุกเขาอิ่มท้องก็จากไป ดังนั้นที่เขาจากไปไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะที่นี่ไม่ใช่ที่ของเขา และอีกหนึ่งคนคือคุณอันโอกิ ก็เปไปเกือบเจ็ดหลัก ก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เป็นเรื่องของคนสองคน หลังจากนี้ถ้ากามินจะไลฟ์คนเดียว หรือแน็กจะไลฟ์คนเดียวก็ยังชื่นชอบความน่ารักเหมือนเดิม แต่กามินต้องไม่ลืมว่ามีแสงได้เพราะแน็กชาลี ที่เข้ามา support เพราะเห็นแน็กชาลี แต่ตอนนี้เลิกส่งของขวัญแล้ว ไม่ได้โกรธนะ ตังหมด และต่อมาก็มีการแชร์คลิปที่อันโอกิพูดถึงเงินที่เคยเปย์ให้กับกามิน บอกว่าพวกคุณ สิบ เอ็ม ช้ำคือเรา ผมเห็นคนชอบออกมาบอกว่าหมดให้กับกามินไปเท่านั้นเท่านี้ ผมเนี่ยหมดเป็นสิบล้าน อย่างไรก็ตามก็ไม่ดราม่ากันนะคะ ก็เป็นมุมมองส่วนตัวของแต่ละคนนั่นเองค่ะ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ